ธรรมชาติไม่เคยพูดมาก ธรรมชาติมีแต่การ กระทำอย่างเดียว แล้วก็ไม่เคยเตือนอะไรล่วงหน้าเราด้วย
มันเกิดมามันฟังก่อนอะเหมือนพายุ ที่มันมาแรงๆเยอะๆแล้วก็พ้นไปอย่างเงี้ยโดยที่แบบว่ามันไม่ได้ อาจจะแบบไม่ได้มีแก่นความสำคัญ ในสิ่งนั้นๆอะเหมือนพายุมันมามันทำลายทำลายทำลายอะแล้วมันก็ผ่านพ้นไปอย่างเงี้ย พูด มันเหมือนกับคำเนี้ย เหมือนคนเราอะเอาแต่พูดอะมันไม่ได้หรอกมันต้องฟังบ้าง ฟังเหมือนที่เขาบอกว่าฟังให้มากกว่าพูดอย่างเงี้ย
อืม
หรือแบบทำให้มากกว่าพูดอย่างเงี้ย
อืม
ทุกอย่างบนโลกใบเนี้ยมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติคนเราก็ควรเป็น ตัวของตัวเองก็คือธรรมชาติของตัวเอง
ต่อให้มันหนักหนาแค่ไหนแต่ธรรมชาติก็ไม่เคย ไม่หยุดอะ ต่อให้ธรรมชาติจะโหดร้ายแค่ไหนธรรมชาติก็ยังหยุด และยังคงมีอะไรที่เราไม่หยุดทำบ้าง จะดี จะพยายาม จะหนักหน่วงกับมันสักแค่ไหน ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องดีนะ แต่วันหนึ่งมันก็ต้องหยุด ไม่ต่างกันเลย ถ้ามันเป็นเรื่องร้าย ยังไงมันก็ต้องหยุด หยุดสักวันแหละ ไม่ว่า คุณจะอยู่ ที่ตรงไหน จุดยืนคุณเป็นอย่างไร คุณจะเป็น สิ่งเดียวกับมัน
เป็นตัวของตัวเอง
อืม
มันก็จะไปเชื่อมโยงกับที่บอกว่า <laughs> เป็นธรรมชาติ
อืม
พอเราเป็นตัวของตัวเองปุ๊บ คือ เราอาจจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบว่าคนคาดหวังให้เราจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำอย่างนั้นสิทำแบบนี้สิแต่จริงๆคือ ถ้าเราไม่อินเราไม่ได้คล้อยตามกับมันอะ
หรือ ถ้าคุณยึดถือสิ่งใดแต่คุณไม่ได้อยู่ใน ที่ที่คนยึดถือสิ่งเดียวกันนั้นน่ะ คุณก็จะถูกผลักดันออก
ถ้ามันไม่เหมาะกับเราอ่ะ ไม่เขาผลักเราเราก็ผลักตัวเองออกมา
คุณยึดถือ ในหลักอะไร มันก็จะเป็น อย่างนั้นน่ะคุณก็จะเป็นอย่างนั้น
เราเป็นยังไงเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรถ้ามันเป็นภาระหน้าที่มันเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรือการอยู่ร่วมกันกับคนหมู่มากในสังคมอย่างเงี้ย บางทีการแสดงออกอ่ะ มันจำเป็นต้อง ลดตัวตน รุ่มมารวยหรือว่าทำเพื่ออยู่ร่วมกัน
สุดท้ายแล้ว ทุกคน ก็จะอยู่ในศรัทธาของตัวเอง
ยังต้องรู้จักตัวเองควรจะรู้จักตัวเองต้องมีศรัทธาในตัวเอง
ก่อน
ใช่ต้องมีศรัทธาในตัวเองก่อน ถึงจะทำให้คนอื่นเชื่อได้ใครไม่เชื่อก็เรื่องของเขา เรา
แต่เราก็เชื่อ
เราก็
ทุกคนจะอยู่ได้ด้วยศรัทธา
เราเชื่อแบบนี้
ไม่ได้อยู่ด้วยมายาคติของคนอื่นนะครับ จริงๆ
คือทำเอาตัวเองออกไปอ่ะมันเป็นจิตวิญญาณของตัวตนเราอ่ะ แค่นั้นอ่ะ
ทำในสิ่งที่เป็นตัวเองที่ตัวเองเชื่อว่ามันดีแล้วแหละ
ใช่ ใช่ก็เนี่ยคือศรัทธาและธรรมชาติ
โอเค ตั้งกล้องแบบอาจจะ แบบไม่ตั้งใจ ทัศนคติของคนอื่น อะไร